วันรับแขกวันนี้ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะได้ต้อนรับพระเอกสุดฮอตค่ะ คุณตูมตามยุทธนา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีครับ
ดิฉันเห็นคุณมีละครต่อเนื่องกี่เรื่องเนี่ยคุณ
โอ้โฮ3 ปีที่ผ่านมานี่คือผมไม่ได้หยุดงานเลยครับ
ตอนนี้
ใช่ครับ
คือเพิ่งจบไปก็
คือตอนนี้ละครจบหมดแล้วครับ แต่ว่าณทิ้งท้ายนะปีนี้เนี่ยก็จะเป็นภาพยนตร์ครับผมอีหล่าเอ๋ย
ยังไงไปชมกันได้นะคะ
ใช่ครับผม
แต่ที่สำคัญคือนอกเหนือจากที่เขาจะมาเล่นละครเล่นหนังแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมขายังไม่พอ นี่ไปร้องเพลงออกคอนเสิร์ตงานอีเวนต์ต่างๆ ก็มียังไม่จบอีกยังไหนจะคุณจะไปต้องแข่งชกมวยอีก
มี ครับ ใช่ <chuckles> โอ้อันนี้เป็นงานที่แบบว่าท้าทายแล้วก็แบบงานใหญ่สุดในช่วงปีนี้เลยครับ แล้วผมรู้สึกแบบ
มันทำให้ร่างกายคุณ fit firm กลับมา
ใช่ครับผมแข็งไปทุกส่วนเลยครับเนี่ย
แข็งอยากพิสูจน์จังเลย แต่ที่สำคัญมากกว่านั้นคุณค่ะเมื่อสักครู่นี้สาวๆทีมงานดิฉันเนี่ยนะคะ
<laughs> ครับ
ถึงขนาดที่ว่าเข้าคิวค่ะ เข้าคิวขอถ่ายรูปแต่พอกอดปุ๊บดิฉันขออนุญาตนะคะ
ครับ <chuckles> ครับ
สาธิตให้แป๊บหนึ่งตอนแรกยืนอย่างนี้นะคะ สักพักหนึ่งอะไรก็ไม่รู้โดนใจทุกคนซบอกหมดเลยอะไร
<laughs>
อะไรอยากให้ฉายไปเห็นหน้าทีมงานดิฉันทำอย่างนั้นจริงๆคุณดึงเสน่ห์อะไรขนาดนี้
จริงๆจริงๆจริงๆคือแบบว่า ก็ปกติครับเพราะว่าความหอมมันสำคัญครับ
นี
ถ้าเราตัวหอมเรามีกลิ่นที่หอมเนี่ยผมว่าใครๆก็อยากเข้าใกล้ครับ
่ จริงนะ อันนี้คือเรื่องจริงนะ
ใช่ครับ
ยิ่งเช้าๆนะคุณ บางทีเนี่ยเราเข้าใกล้ใครเราได้แต่กลิ่นยาสีฟัน อันนี้พูดกันตามตรง แต่ขอโทษนะแต่ผู้ชายคนนี้ไม่ใช่
<chuckles> ครับ ครับ
คนเดินเข้าใกล้เมื่อสักครู่ทีมงานดิฉันเกาะข้างๆสักแป๊บหนึ่ง ทำมุกบอกถ่ายรูปไม่ติดค่ะ ขอถ่ายใหม่แล้วเขาแล้วต่อจากนั้นคือเอาอกคือซบอกเขาอย่างเดียว
<laughs> อ๋อนี่คือเป็นแผนเหรอครับ
เป็นแผนเขาเลยค่ะคุณ แล้วยังไม่พอ
นี่
นี่กิจกรรมคุณคือถ่ายรูปด้วยนะ
ใช่ครับก็คือถ้าไลฟ์สไตล์ทั่วไปเนี่ยผมมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะครับแล้วก็เป็นคนชอบอยู่
โอ้โห
outdoor ชอบใช้ชีวิตแบบ ร้อนๆอะไรอย่างงี้ปกติอยู่แล้วแล้วเพราะฉะนั้นน่ะจริงๆอันเนี้ยเข้าเรื่องสำคัญที่มันเกี่ยวกับเรื่องของทำไมผมถึงซีเรียสเรื่องความหอมมากๆเพราะว่ามันเคยมีประสบปัญหามาแล้วว่าแบบ
ยังไง
เราอยู่ร้อนเราอยู่กับ กิจกรรมผู้ชายครับแล้วมันก็มักจะเกิดกลิ่นอับมันก็มักจะเกิดอะไรเงี้ยปัญหาแล้วเราทำงานใช่ไหมครับ
แล้ว
เนี่ยอย่างผมมาทำงานมาเจอพี่บุ๋มเนี่ยผมแบบเอ๊ะถ้าเกิดเรามีความเปรี้ยวขึ้นมาเนี่ยมันก็ไม่ work ไงครับมันก็ไม่
เปรี้ยว <laughs> นึกว่าพกไส้กรอกอีสานมาไม่ใช่
work ไง
แต่จริงๆแล้วคือเป็นเพราะว่ากลิ่นตัวผู้ชายมันเป็นไปได้
<laughs> ใช่ คือ กลิ่นตัว ใช่ครับบางทีมันควบคุมยาก
แต่ คุณเองคือคนหนึ่งที่แฟนคลับคือขอโทษนะคะแฟนคลับเขาเยอะมากจริงๆนะคะ
ครับ
แล้วบางทีก็ต้องเข้าคิวเรียงคิวนะคะ ก็ถ่ายรูปคุณแล้วคุณก็เหงื่อออกไป
ใช่ ใช่
แต่ขอโทษทุกคนไม่มีผลเรื่องกลิ่นเขาเลยนะ
ใช่ ถูกครับคือตั้งแต่เนี่ยครับผมมาเจอกับ Madame Fin ครับคือสิ่งหนึ่งที่มันถูกแก้ปัญหามากๆคือ เราไม่มีกลิ่นตัวแล้วเราไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นเปรี้ยวแล้วเรากลายเป็นผู้ชายเลิกเปรี้ยวไปเลยครับผม
ถามตามตรงเหอะ
ครับผม
ผู้ชายใช้ได้จริงเหรอ
ก็ผมใช้มาเป็นแบบเกือบจะหลายปีแล้วครับผมคือใช้มาเยอะมากใช้มาบ่อยมากแล้วจนแบบกลายเป็นว่าทุกวันนี้ติด
อืม
ใช้ทุกวันก็ต้องใช้ทุกวันนี่ผมไม่ได้หอมเฉพาะเวลามาทำงานนะครับ
เออ เออ เออ
ถ้าใครมีโอกาสได้ไปนอนเตียงเดียวกับผมเนี่ยผมหอมแม้กระทั่งเวลาที่นอนนะครับผม
โอ้ช่างเป็นเวลาในฝันของสาวๆทุกคนบนโลกใบนี้
<laughs>
เอาเป็นว่านี่คุณอ้ำอธิชาติก็ใช้
ใช่ครับผม
และอ้ำอธิชาติเนี่ยนะคะขอโทษเถอะเล่นฟิตเนสเดียวกัน
ครับ
คุณขาเขาหอมจริงๆค่ะแม้กระทั่งเขาออกกำลังกายดัง
หอม เหงื่อออกก็หอมอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่ แล้วอ่ะอย่างผู้ชายเนี่ยเวลาฉีดเนี่ยฉีดยังไงแตกต่างกับผู้หญิงไหมคุณ
ครับ นี่ครับ คือจริงๆ แล้วผมจะบอกเลยว่าผู้ชายไม่ได้มีจำกัดเลยว่าสีนี้ผู้ชายใช้ไม่ได้ไม่มีครับใช้ได้หมด
อ๋ออ๋อ อ๋อเหรอ
เพราะมันแล้วแต่โอกาส
อืม
แล้วแต่ช่วงโอกาสที่เราจะไป ถ้าผมจะไปเจอสาวๆ ถ้าผมจะไปทานข้าวจะไปอะไรเงี้ย
อ่าอ่า
สีนี้เป็นสีที่ผู้หญิงชอบ
สีแดงสีแดงผู้หญิงจะชอบ
สีใช่ครับผมสีแดงมันจะเป็นคือ Fin in Love เนี่ยจะเป็นสีที่กลิ่นที่ผู้หญิงชอบ
โรแมนติก
แล้วบางครั้งเนี่ย ผู้ชายอย่างผมอะผมจริงๆผมชอบด้วยนะน้ำหอมที่เป็นกลิ่นของผู้หญิงอะ
อืมอืม อืม
กลิ่นที่ผู้หญิงชอบอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่า เฮ้ยขนาดผู้หญิงชอบเราก็ยังชอบผู้หญิงที่แบบมีกลิ่นหอมแบบนี้เราก็เลยแบบว่า
อื
ถ้าเราอยู่ในบรรยากาศที่เราอยู่ในกลิ่นที่ชอบเหมือนกันมันโอเคมากอะไรเงี้ยใช่ครับ
ม อ่านะคะแล้วปกติตูมตามก็คือฉีดก็คือหลายๆกลิ่นสามารถผสมกันได้ด้วย
ครับ ใช่มันผสมได้ คือที่เจ๋งมากๆ คือเราจะเคยเจอหลาย ๆ ครั้งขอโทษนะครับ อย่างน้ำหอม counter brand ในบางครั้งเนี่ย
อืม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 
เวลาเราฉีดไป กลิ่นผสมกันเละเลย
ใช่
พังเลยผมแบบโหเราซื้อมาแพงมาก
ใช่
แล้วแบบทำไมมันใช้งานไม่ได้เราอยากจะผสมความรู้สึกนี้กับกลิ่นนี้ไม่ได้
เออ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 
แต่พออันเนี้ยเนี่ยหวานหวาน เซ็กซี่ปนเซ็กซี่นิดนึงมาบวกกับความเซ็กซี่แบบเร่าร้อนอะไรเงี้ย
เออ เออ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 
มันผสมกันได้ครับเดี๋ยวลองดูก็ได้ฮะเนี่ยฮะ
เออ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 
สมมุติอันนี้เป็นสีแดงนะครับสีแดงผสมกับสีดำเข้าไปครับ
อืมอืมอืม เนี่ยผสมกันได้นะคุณ
ผสมกันได้กลิ่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นเอกลักษณ์สำหรับใคร
คือสมมุติคุณได้สองขวดนี้ไป
หลายๆคนด้วยครับ ใช่ครับ
คุณได้ถึง3กลิ่นเอาสรุปง่ายๆ
ถูก
ก็คือได้สีแดงกลิ่นหนึ่งวันนี้สีดำอีกกลิ่นหนึ่งวันนี้แล้วผสมกันปุ๊บก็จะได้อีกกลิ่นหนึ่งอีกวันหนึ่ง
ใช่ และที่สำคัญคือคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะซ้ำใครครับ
อืม
เพราะน้ำหอม Madame Fin เนี่ยเป็นน้ำหอมที่อยู่กับใครก็เป็นเอกลักษณ์สำหรับคนนั้นจริงๆครับ
อ่าแล้วเขามีการันตีจากอิฟราด้วยนะคะแต่ถามหน่อยกับเมืองไทยมันจะเปลี่ยนกลิ่นอะไรอย่างนี้ไหม
ครับ ไม่เปลี่ยนครับ คือที่สำคัญคือต้องบอกว่า Madame Fin เนี่ย ถูกพัฒนาสูตรถูก สร้างมาเพื่อคนไทย สร้างมาเพื่อสภาพบรรยากาศอากาศแบบประเทศไทยของเรา
อืม
ร้อนชื้นอะไรต่างๆนานาผมถึงบอกไงว่าปัญหากลิ่นอับไม่มีปัญหาเปรี้ยวไม่มี
อืม อืม
เพราะว่าเราอยู่กับสภาพอากาศแบบนี้ มันต้องมีเหงื่ออยู่แล้ว แต่ทำไมมันปัญหามันจบได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมว่ามันตอบโจทย์ที่สุดแล้วครับ
อ่ะ ดังนั้นวันนี้นะคะมาพร้อมกับโปรโมชั่นที่ขอโทษนะคะคุณขาอย่าไปซื้อตามตลาดนัดนะอันนั้นของปลอมนะ
ครับ ใช่ มีของปลอมเยอะมาก
เออ
บางคนผมเคยเจอมีรอบนึง ขายในปั๊มน้ำมันครับผม
เอ
เออผมก็แบบเออมันก็มีเนาะอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ครับ ซื้อที่นี่ครับ ซื้อในรายการด้วยครับผมคุณจะได้สิ่งที่ถูกต้องดีที่สุดแท้ 100%และบอกเลยว่าโปรโมชั่นเด็ดมาก
อ่ะ
นะครับสำหรับวันนี้ครับ ลูกค้านะครับที่สนใจแล้วก็สั่งซื้อในรายการนะครับ น้ำหอมมาดามฟินนะครับคลาสสิกสีแดงนะครับ สีแดงแบบนี้นะครับผมปกตินะครับราคาเกือบ 2,000 บาทครับ แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง
อืม
1,290 บาทครับ
อืม
แต่ไม่พอแค่นั้นครับ
ค่ะ
ตอนนี้ถ้าโทรเข้ามาในรายการนะครับผมแถมฟรีน้ำหอมสีดำอีก 1 ขวดครับ
ค่ะ
และที่สำคัญคู่แพ็คแบบว่าเป็นคู่แพ็คค
ให้เลู่ยให้เพิ่ม
บุญกันอะ
ให้เลย
คือมันขาดกันไม่ได้ก็คือโลชั่นมาดามฟินแดงและดำครับผมบอกเลยว่า 2 ตัวนี้ใช้ร่วมกันทาผิวทาง่าย
เฮ้ย
มันหอม double เข้าไปอีกครับ มันจะหอมแบบ
ซื้อเดี๋ยวนะซื้อหนึ่งแถมสามเลยเหรอ
ซื้อ 1 แถม 3 ครับ
หุย
เท่ากับวันนี้ซื้อ 1 คุณได้ 3 เป็นของแถมไปรวมไปเป็น 4 ชิ้นครับผม ปกติราคาเกือบ 4,000 บาทแล้วนะครับ
อืม
บอกเลยว่า โอ้โหราคานี้มันเย้ายวนอะ
ใช่
1,290 บาทเท่านั้นครับผมรีบโทรตอนนี้เลยครับ 02-114-6466
อ่า
ย้ำนะครับ 02-114-6466 นะครับ และที่ Line แอดครับผม @fin26 นะครับ
ค่ะ
@fin26 ครับผม
หรือตอนนี้ถ่ายหน้าจอก่อนเลยก็ได้นะคะสแกน QR code ก่อนเลยค่ะใช่
ใช่ครับ มี QR code ให้ด้วยครับผมดูที่หน้าจอได้เลยนะครับ
อุ้ยวันนี้คุ้มมากเลยคุณหนึ่งขวดแถมได้แบบอีกสามเลยอะ
คุ้มมาก ใช่ คือทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับมาดามฟินทุกครั้งเนี่ยผมบอกเลยว่า โอ้โหโปรโมชั่นเย้ายวนใจมาก
เออ แต่อันนี้แต่อันนี้คือราคาทุกคนแต่ต้องได้สบายๆเลยนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าที่สำคัญคือ1ขวดเนี่ยลดราคาให้แล้วและยังไม่พอแถมให้อีก 3ชิ้นใหญ่ๆแบบนี้อีกต่างหากนะคะใช้ได้อีกนานเลยละค่ะแล้วถ้าเกิดคุณทาโลชั่นก่อนเนี่ยนะแล้วฉีดด้วยน้ำหอมทับ
ถูกต้องครับ ครับผม อือหือ ครับ ครับ ฉีดน้ำหอมตาม
คุณอยู่ติดทนยิ่งกว่า
อยู่ระยะแบบ 10 เมตรอะมันได้กลิ่นจริง ๆ นะครับมัน่
ใช
โชยมาจริง ๆ มันแบบมันได้กลิ่นเลยอะ
นี่ถ้าไม่ติดว่าเคยเล่นเป็นแม่ลูกกันนะที่ฉันเดินไปดมน้องตูมตามเรียบร้อยแล้วนะเนี่ย
<laughs> ครับผม
ตายแล้วย้ำโปรโมชั่นอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ
ย้ำโปรโมชั่นครับผมน้ำหอมมาดามฟินคลาสสิกนะครับ สีแดงนะครับ ต้องย้ำอย่างนี้ว่าปกติเนี่ยราคามันก็เกือบจะ 2,000 บาทแล้วนะครับ
อืม
แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 1,290 บาท และโทรเข้ามาในรายการตอนนี้
ตอนนี้เลย
เราจะแถมฟรีน้ำหอมสีดำอีก 1 ขวด
ฮะ
และก็โลชั่นมาดามฟินอีก 2 หลอดนะครับผมสีแดงและสีดำนะครับผมเท่ากับว่าซื้อ
สองรอบแบบนี้ ค่ะ
1 แถม 3 นะครับ ได้ 4 ชิ้น ปกติราคาเกือบ 4,000 บาท วันนี้จ่ายเพียง 1,290 บาทเท่านั้นนะครับ โทรมาที่ 02 114 6466 นะครับ 02 114 6466 หรือว่า Line @fin26 นะครับ @fin26 นั่นเองครับผม
ค่ะดังนั้นถ้าจะซื้อเป็นของขวัญก็เหมาะอย่างยิ่ง
เหมาะมากเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงท้ายปีด้วยครับ ช่วงท้ายปีแบบนี้เนี่ยเราหาของขวัญ
ค่ะ
ผมว่าอะไรก็ตามที่มันให้แล้วมัน มันรู้สึกนึกถึงอ่ะใช่ไหมฮะถ้ามีคนให้น้ำหอมมาเราฉีดเราก็จะนึกถึงคนที่ให้มาเสมออะไรอย่างนี้
รู้สึกดีๆเนาะ ค่ะอันนี้ซื้อ1ขวดไว้ใช้เองที่เหลือก็เป็นของขวัญได้นั่นเองนะคะเอาเป็นว่าขอบคุณมากๆเลยสำหรับน้องตูมตามที่วันนี้มาพูดคุยกันนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผม ได้ครับ
02-114-6466 นะคะ 02-114-6466 โทรด่วนเลยนะ
ครับ
1 ขวดลดราคาให้แล้วยังไม่พอแถมให้อีก3โทรด่วนเลยค่ะ 02-114-6466 ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับน้องตูมตามค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ
อู้กลิ่นหอมจริงๆเอาละหมดเวลาสำหรับวันรับแขกแล้วนะคะในช่วงหน้าจะเป็นใครห้ามพลาดค่ะตอนนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะโทรด่วน
หอมมาก